สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel นะครับผม คลิปนี้ผมจะพามาสรุปเหตุการณ์สำคัญในศึกรีโวไทยลีกนัดที่ 16 ในคู่วันเสาร์ทั้ง 4 คู่ 4 สนาม ว่ามีโมเมนต์ที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกกันนะครับผมนั่นก็คือเกมระหว่างลำปาง FC เปิดบ้านโดน muangthongunited ไล่ถล่มไป1-5 โดยทีมกิเลนขึ้นนำก่อนจากเอริกโยฮันนานาทีที่ 23 เจ้าบ้านมาตามตีเสมอได้จากชาวินธีรวัจศรีนาทีที่ 36 หลังจากนั้นช่วงครึ่งหลังทีมเยือนเมืองทองมาไล่ยิง 4 ลูกรวด จากวิลเลียนป๊อป 2 ประตู จากจุดโทษในนาทีที่ 56 และ 77 เอริกโยฮันนาบวกประตูให้กับตัวเองอีก 1 ลูกนาทีที่ 65 และสุพรปีนากาตาโพ ยิงประตูสุดสวยนาทีที่ 85 ก่อนที่ในช่วงท้ายเกม ผู้เล่นทั้งสองทีมจะโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปฝั่งละคน เมืองทองเหลือผู้เล่น 10 คนก่อน จากการที่เยสเปอร์นีโฮมไปทำฟาวล์จากกราวุธสงมา ผู้เล่นลำปาง ซึ่งเขาเป็นกองหลังคนสุดท้าย เลยกลายเป็น professional foul ไป ส่วนผู้เล่นของลำปาง คนที่โดนใบแดงนั่นก็คือกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์นายทวารของทีมเจ้าบ้าน ที่เอามือเล่นบอลนอกกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป แต่จังหวะนี้ผมมองว่าผู้ตัดสินควรจะให้ใบแดงไดเรกไปเลยมากกว่า เพราะกฎกติกามาระบุให้ชัดเจนเลยว่า ถ้าผู้รักษาประตูเจตนาเอามือปัดบอลนอกกรอบเขตโทษ จะต้องโดนใบแดงสถานเดียว จบเกมนี้เป็น3แต้มที่สวยหรูของทีมเยือนกิเลนผยองไป ซึ่งในเกมนี้มีโมเมนต์ที่น่าสนใจนั่นก็คือ การที่เห็นนักเตะดาวรุ่งได้รับโอกาสลงเล่นในลีกสูงสุดของประเทศกันทั้งสองฝั่งเลย คนแรกนั่นก็คือคคนะคำยกกองกลางวัย 18 ปี ที่ถูกดันขึ้นมาสู่ในทีมชุดใหญ่ของกิเลนผยอง โดยเจ้าตัวในเกมนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เป็นเกมแรกในชีวิตในศึกไทยลีกเลยก็ว่าได้ และเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คุมเกมในแผงกลางค่อนข้างดี ถึงแม้จะมีจังหวะผิดพลาดบ้าง แต่ดูฟอร์มแล้วเจ้าหนูคนนี้มีอนาคตที่ดีรออยู่แน่นอน ส่วนดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของทางทีมเจ้าบ้านที่ได้รับโอกาสลงเล่นในเกมนี้นั่นก็คือเทียนชัยจันทรากองหลังวัย 19 ปี ที่ได้ออกสตาร์ทลงเป็นตัวจริงเกมแรกในชีวิตของศึกไทยลีก แถมยังเป็นการเจอทีมใหญ่ด้วยอีกต่างหาก ซึ่งเจ้าตัวทำผลงานค่อนข้างดี โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกที่ดักจังหวะการเล่นของแนวรุกต่างชาติที่อันตรายของทีมเยือนได้หลายจังหวะ ถึงแม้เขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 67 แต่ผลงานโดยรวมดูแล้วได้เขาได้รับโอกาสลงเล่นบ่อยๆ เขาจะพัฒนาฝีเท้าไปได้ไกลอย่างแน่นอน ส่วนโมเมนต์อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือการ comeback อันสวยงามของวิลเลียมป๊อปแนวรุกชาวบราซิลที่ซัดไป 2 ประตูในเกมเดียว และทำให้เกมรุกของเมืองทองดูวูบวาบมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างชัดเจน ต่างจากช่วงเลกแรกที่มันดูตื้อๆตันๆไปหมด ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยสำหรับทีมกิเลนผยองที่จะกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอยู่ในตารางคะแนนของซีซั่นนี้ เรามาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของวันนะครับผมนั่นก็คือเป็นเกมระหว่างทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านไล่อัดหนองบัวพิชยะ FC ไป 3-1 โดยทีมเจ้าบ้านออกนำไปก่อน 2 ประตูจากมามุดเอสนาทีที่ 22 และแฮร์เบอร์ตี้เฟรเดสมาสังหารจุดโทษในนาทีที่ 58 หลังจากนั้นเป็นซองอุยอง ไปยิงประตูตีไข่แตกนาทีที่ 90+4 ซึ่งจังหวะประตูนี้มีการเช็ค VR อยู่นานแสนนานเลย ว่าลูกบอลมันข้ามเส้นไปหรือยังเพราะในศึกไทยลีกไม่มีเทคโนโลยี goal line มาช่วยผู้ตัดสินในการตัดสินลูกแบบนี้ และสุดท้ายกลายเป็นผู้ตัดสินที่ให้ประตูกับทีมเยือนไป แต่ต่อมาหลังจากเขี่ยลูกเริ่มเล่นไปได้ไม่ถึงนาทีเดียว เป็นแฮเบอร์ตี้เฟรนันเดสที่มาซัดปีกกล่องให้เจ้าบ้านเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 3-1 จบเกมทีมแข้งเทพที่ประเดิมกุนซือใหม่หน้าเก่าอย่างโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเก็บ 3 แต้มได้แบบสวยงาม ส่วนทีมเยือนไอมาซันเปเรล่าเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมก็ประเดิมนัดแรกได้อย่างน่าผิดหวัง กับรูปเกมที่ต้องยอมรับกันตรงๆว่าสู้ทีมเจ้าบ้านไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง แต่ทางฝั่งทีมเยือนก็มีเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีอยู่บ้าง นั่นก็คือการประเดิมสนามนัดแรกในฤดูกาลนี้ของกองกลางดาวรุ่งชุด U19 ปีทีมชาติไทย อย่างธวัชชัยโอชารสที่ได้รับโอกาสในช่วง 15 นาทีสุดท้าย ถือว่าเป็นวันหนึ่งของวงการฟุตบอลไทย ที่ได้เห็นดาวรุ่งอายุน้อยๆ ลงสนามในศึกไทยลีกกันหลายคนเลย มาต่อกันที่คู่ที่ 3 นะครับผมเป็นเกมระหว่างนครราชสีมามาสด้า FC เปิดบ้านพ่ายให้กับพีทีประจวบ FC ไป 1-2 โดยทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำก่อนจากซาเมลโรซานาทีที่ 25 เจ้าบ้านมาตามตีเสมอจากไทรอนกุซาโวนาทีที่ 62 หลังจากนั้นทีมเยือนต่อพิฆาตมาได้ประตูชัยจากรอนเซมี่คาราบูเอนาทีที่ 72 จบเกมกลายเป็นชัยชนะเกมแรกของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนในศึกไทยลีกตั้งแต่เข้ามารับงานทีมต่อพิฆาตในช่วงปลายเลกแรกที่ผ่านมา ซึ่งเกมนี้มีโมเมนต์ที่น่าสนใจนั่นก็คือการ comeback กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งของผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยอย่างฉัตรชัยบุตรพรหมหลังจากที่นายทวารายนี้ได้รับอาการบาดเจ็บยาวจากเกมทีมชาติในศึกอาเซียนคัพเมื่อปีที่แล้วจนร้างสนามไปนานถึง 1 ปีเต็มๆโดยในเกมนี้เขาสวมปลอกแขนไปกัปตันทีมประเดิมลงสนามให้กับต้นสังกัดใหม่หลังจากที่โดนบีจีปทุมปล่อยยืมมาและมีจังหวะเซฟสวยๆช่วยทีมหลายครั้งหลายคราด้วยกันจนพาทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญไปได้สำเร็จ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของเกมวันเสาร์นั่นก็คือเกมระหว่างราชบุรี FC เปิดบ้านพ่ายให้กับทีมขอนแก่นยูไนเต็ดไป0-2 โดยทีมเจ้าบ้านเหลือผู้เล่น 10 คนจากการที่ไฮพโยวินเสียบเปิดปุ่มเข้าใส่รีดอโคเฮนในช่วงต้นครึ่งหลังผู้ตัดสินเช็ค VR และให้ใบแดงกับเขาไปหลังจากนั้นทีมเยือนที่มีตัวผู้เล่นมากกว่ามาได้2ประตูจากยูเซฟเอสเซจารีนาทีที่ 74 และพลากรวอกลางนาทีที่ 79 โดยนักเตะที่ทำประตูได้ทั้งสองคนในวันนี้เป็นประตูแรกในชีวิตที่พวกเขาทำได้ในศึกไทยลีกเลย จบเกมเป็น 3 แต้มที่ยอดเยี่ยมของทีมจงอางผยองไป หลังเกมมีสถิติของคู่นี้ที่น่าสนใจนั่นก็คือทางฝั่งเจ้าบ้านราชบุรี FC เสีย 2 ประตูในเกมเดียวเป็นนัดแรกนับตั้งแต่เปิดซีซั่นมา ส่วนทางทีมเยือนขอนแก่นทำได้ 2 ประตูในเกมเดียวเป็นนัดแรกนับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเลย ส่วนโมเมนต์ที่น่าสนใจในเกมนี้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือทางด้านของโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้ที่กลับมาคุมทีมจงอางผยองอีกคำรบหนึ่งหลังจากที่เขาพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกแต่เขากลับไม่ได้คุมทีมต่อเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของ license โค้ชมาวันนี้เขาได้รับโอกาสมาคุมทีมอีกครั้งมาสู้ในศึกไทยลีกที่เขาใฝ่ฝันแถมประเดิมเก็บ3แต้มสำคัญให้กับทีมได้อีกด้วยถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่สวยหรูเลยและสามารถสร้างความมั่นใจให้กับทีมในการสู้เพื่อโอกาสหนีตกชั้นในซีซั่นนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์สำคัญในศึกรีโวไทยลีกนัดที่ 16 ในคู่วันเสาร์ทั้ง 4 คู่ 4 สนามนะครับผมถ้าเกิดทุกๆท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ